ถ้ากับว่าตอนนี้เราได้รวบรวมข้อมูล
ครับผม
แล้วประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
ตอนนี้ก็ไป 20-30% แล้วครับ
กังวลเรื่องของการเข้ามาแทรกแซงของผู้มีอิทธิพลไหมคะเพราะว่าสมมติอาจจะแบบให้เอาชื่อตัวเองออกหรือว่าเข้ามายุ่งเกี่ยวกับบัญชีอะไรอย่างเงี้ยค่ะจัด
ใครจะมาใหญ่กว่าผม นะครับผมครับผมตัวใหญ่นะฮะ ท่านนายกได้สั่งการให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ อนุทินชาญวีรกูลแล้วก็ตอนนี้ได้ตั้งกรรมการแล้วนะครับแต่ละส่วนแต่ละฝ่ายนะครับก็ผมเป็นรองประธานนะครับแล้วก็มีปลัดกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องนะก็จำนวนมากแล้วก็เราก็จะรวบรวมรายชื่อดูก่อนว่าของเก่าล้มหายตายจากไปไหมอะไรอย่างเงี้ยนะหรือเขาเลิกลาหรือเขาไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็มาดูของใหม่ว่ามีไหมก็คือจะแบ่งเป็นสีแดงสีเหลือง
ก็คือจากระบบใหม่
ครับจากระบบใหม่แล้วก็
ทำข้อมูลใหม่สำหรับผู้มีอิทธิพล
ครับผมแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับคนที่เขาเลิกไปแล้วเขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรนะครับก็ต้องให้ความเป็นธรรมแล้วก็แต่ในส่วนตอนแรกเนี่ยเราก็จะกวาดบ้านตัวเองก่อนนะครับกระแสกำนันนกดังก็ต้องดูแลกำนันผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศก่อนนักการเมืองท้องถิ่นนะครับดูแลนักการเมืองท้องถิ่นแล้วก็เดี๋ยวก็ว่าไป
พอเลิกแล้ว
step แล้วมันผู้มีอิทธิพลบ้างไม่ดีเนี่ยมันมีหลายอย่างบางคนไม่ได้เป็นอะไรเลย แต่มีอิทธิพลบางคนมีอิทธิพลมากถึงกับตั้งนักการเมืองได้อะไรเงี้ยมันก็ต้องว่ากันไปตาม step ค่อยๆไปเรื่อยๆครับใจเย็นๆครับผมนะ
ค่ะพี่ชาดาที่บอกว่ากวาดบ้านตัวเองก่อนตอนนี้เราทำของอุทัยนี่ไปได้ถึงขนาดไหน
แต่ต้องตรวจสอบยังไงคะ
อ๋อของไทยจบไปแล้วครับผมมีสีแดงสีเหลืองเรียบร้อยแล้วครับ
เยอะไหมคะสีแดงเยอะไหมคะสีแดง
นะ สีแดงมีน้อยมากครับผม
ที่อยู่ตรงไหน
ดูทั้งประเทศพร้อมกันหมดครับนะฮะดูทั้งประเทศ
แต่ว่าบัญชีนี้เราเปิดไหมคะหรือว่าจะเตือนไหมคะ
ไม่อ๋อ คืออย่างนี้ยังเปิดไม่ได้เพราะมันเดี๋ยวนี้กฎหมายไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับมีกฎหมายเรื่องสื่อสารมวลชนเรื่องการที่จะหลุดไปเนี่ยเขาฟ้องได้นะครับคือการทำงานเดี๋ยวนี้กฎหมายมันเปิดกว้างมากนะครับคงไม่ใช่เหมือนในอดีตนะครับจะไปเปิดเผยชื่อเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันคงไม่ได้
เราจะให้ความเป็นธรรมกับเขายังไงคะหมายถึงว่าถ้าเขามีชื่ออยู่เนี่ยเราจะเรียกมาแจงหรืออะไรยังไงไหมคะ
อ๋อไม่ต้องห่วงครับผมมีอยู่แล้วครับความเป็นธรรมนะครับแล้วก็ปิดผมไม่ได้
พี่ชาดาค่ะ
ที่บอกว่า
อ๋อคงไม่ตอนนี้ของอุทัยธานีจบแล้วครับหลายจังหวัดเขาก็จบแล้วครับผมแล้วเดี๋ยวมีคือมันไม่ได้อยู่ที่เราคนเดียวมีกระทรวงต่างๆเข้ามา
พี่ชาดาเขาที่บอกว่ามีแบ่งโซนเป็นสีเขียวสีแดงสีเหลืองอะไรเงี้ยเท่ากับว่าตอนนี้เราได้รวบรวมข้อมูล
ครับผม
แล้วประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
ตอนนี้ก็ไป 20-30% แล้วครับ
เรามีกรอบเวลาไหมว่าจะเสร็จทั้งหมดเมื่อไหร่
อ๋อเร็วที่สุดครับผมนะอย่าไปบีบเขาแต่ในส่วนผมก็จะดำเนินการเร่งรัดด้วย
กังวลเรื่องของการเข้ามาแทรกแซงของผู้มีอิทธิพลไหมคะเพราะว่าสมมติอาจจะแบบให้เอาชื่อตัวเองออกหรือว่าเข้ามายุ่งเกี่ยวกับบัญชีอะไรอย่างเงี้ยค่ะจัด
ใครจะมาใหญ่กว่าผม <laughs> นะครับผมครับ
โอเคค่ะ
ผมตัวใหญ่นะฮะ